ใครอะ
ตาเอง ให้เปิดประตูหน่อย นี่พิมพ์ใช่ไหม หนูคงไม่รู้จักฉันหรอก ฉันเป็นตาของหนู เป็นพ่อของยายใหม่แม่ของหนู ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ใครมาพี่พิมพ์
นี่คงเป็นพัดสิ ฉันเป็นตาของเธอสองคน
ตา
เอ่อ คุณตาคะ พอดีว่าแม่ไม่อยู่บ้านนะคะ
นี่ คงยังไม่มีใครบอกเธอทั้งสองคนใช่ไหม
เรื่องอะไรคะ?